ชัยชนะ เป็นการชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา นักกีฬาเคารพธงชาติ ตรง เป็นการชักธงกีฬาขึ้นสู่ยอดเสา นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง ท่านประธานจัดการแข่งขัน ได้โปรดกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี
เรียนท่านประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายวิชาญใจเถิดผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านพระเนตรในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาและคณะครูและนักเรียน ในปีการศึกษา 2555 นี้โรงเรียนอนุบาลบ้านพระเนตรได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันภายใต้ชื่อ ศิลาอาสน์เกมระหว่างวันที่ 7 8 ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2556 และระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2556 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลต้า โดยมีนักกีฬาจากโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในเขตอำเภอเทิงอำเภอขุนตาลและอำเภอพญามังรายสอนเชียงรายซิตี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรขุนตาลเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ยามบ้านพระเนตรเจ้าหน้าที่อปพรและทุกท่านที่ร่วมให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 21 โรงเรียนและผู้ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันจำนวน 9 ราย และให้โอวาทนักกีฬาและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาศิลาอาสน์เกมเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
สัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาทั้ง3อำเภอ อีกด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่ายนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนให้การจัดการแข่งขันกีฬาวันนี้ สำเร็จและดำเนินการ รุ่ล่วงไปด้วยดี ก็ขออำนวยอวยพรนะคะให้การจัดการแข่งขัน ในวันนี้ สำเร็จ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ และขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วดิฉันก็ขอเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ศิลาอาดเกมประจำปีพุทธศักราช 2556 ณ บัดนี้ค่ะ
สำหรับพลุแสงสีตลอดถึงบั้งไฟต่างๆนะครับก็ได้รับการอนุเคราะห์จากนายทวีศักดิ์ ณ น่าน หรือว่าช่างว่างนั่นเองนะครับ บ้านพระเนตรตำบลต้าอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะก็เป็นผู้สนับสนุนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ได้รับรางวัลการบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลเข้มแข็งอันดับหนึ่งจากจำนวน 120 องค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดเชียงราย และรางวัลผู้นำองค์กรปกครองดีเด่น รางวัลคนดีสีแผ่นดิน ปรัชญาความรู้คู่ความดีพัฒนาท้องที่มีอุดมการณ์คติเตือนใจ วางแผนคิด ดำเนินการ
นักกีฬาทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น ขอปฏิญาณตนหน้าที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จะเล่นกีฬาด้วยน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ และรู้อภัย
การศึกษาชั้นสูงณมหาวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดเชียงใหม่เรียนจบระดับการศึกษาบัณฑิตปริญญาตรีณมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรวิชาเอกพละศึกษาประวัติทางด้านกีฬาเป็นนักกีฬาฟุตบอลและกีฬาเซปักตะกร้อตัวแทนของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมเป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูจัตวาณโรงเรียนอนุบาลบ้านพระเนตรตำบลต้าอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2516 จนถึงปัจจุบันณสถานศึกษาเดิมรวมอายุราชก ด้านครอบครัว สมรสกับนางกติยานพวงศ์ข้าราชการครูตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลบ้านพระเนตรมีบุตร ด้วยกัน2 คนค่ะ
ข้าพเจ้า เป็นตัวแทนผู้ตัดสินกีฬา ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าจะตัดสินกีฬาด้วยความเที่ยงตรงตามกฎและกติกา
ก็เป็นวงดุริยางค์ ที่ถือว่าสมบูรณ์แบบอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ วงดุริยางค์นี้ได้รับการ